ท่านผู้ชมทางบ้านครับนี่ครับชมกัน ดูครับลองคอมเมนต์มาหน่อยครับอยู่จังหวัดไหนกันบ้างครับชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหมภาพชัดเจนไหมให้กำลังใจกับทีม live streaming บ้างครับพิธีกรบ้างครับ อยู่จังหวัดไหนบ้างผมอยากจะรู้อยู่ประเทศไหนบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยครับในทีมประเภททีมนะครับ หมายเลข32นะครับของที่ผมอ่านไม่ออก อ่านว่า